สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับสำหรับมือใหม่นะครับหัดเชื่อม ซี โอ ทู เบื้องต้นนะครับ ครับ หลักการเชื่อมนะครับเราวางนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมได้วางลักษณะนี้นะครับ ห่างประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ เพื่อให้นะครับ ลวดเชื่อมนี่ไปชนกับชิ้นงานนะครับ แล้วเราก็กดนะครับระวางนะครับ วางลักษณะนี้แล้วเราเอียงนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็กดนะครับ เนี่ยสังเกตนะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็เอียงนะครับ เราจี้เข้าไปหามุมนะครับ จี้เข้าไปหามุมแล้วเราก็กดนะครับ ครับ ก็จะนี่ครับ ส่วนการเชื่อมนะครับ เราวางนะครับ วางไว้เลยครับ วาง หัวเชื่อมไว้บนนะครับ เหล็กนะครับ แล้วเราเอียงนิดหน่อยนะครับ แล้วเราทำการกดนะครับ อ่า แล้วเรากดไล่ไม้เรื่อยนะครับ ถอยไม้เรื่อยนะครับ ถอยไม้เรื่อย ครับ นี่ครับ เนี่ยเมื่อเราเชื่อมเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อ่าส่วนการเชื่อม fillet หรือตัว T เราเชื่อมอย่างไรนะครับ ในการเชื่อม เชื่อม track นะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ การเชื่อม fillet นะครับ นี่ครับระวางนะครับ นี่ครับ ระวางหัวเชื่อมนะครับ หัวเชื่อมแล้วเราหันนะครับ เราหันนะครับ ให้ลวดเชื่อมเข้าไปจนมุมเรานะครับ เราก็วางหัวเชื่อมไว้ลักษณะนี้ ให้มันประคองอยู่ ให้มันตรงมุมพอดีนะครับ อ่า แล้วเราก็เอียงองศาเข้าไปหานะครับ แล้วเราก็ทำการกดนะครับ อ่ากดแล้วเราก็ดึงถอย กดแล้วดึงถอยนะครับ นะครับ อ่า สังเกตนะครับแนวเชื่อม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มเชื่อม นะครับ ซี โอ ทู นะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณครับ